ประมาณเดือนเมษายนของปีพุทธศักราช 2477 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ได้เสด็จเยือนประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นประเทศหนึ่งในหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปในครั้งนั้น รัฐบาลอังกฤษได้จัดการรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติ นอกจากพระเจ้ายอร์ชแห่งอังกฤษ จะทรงพระราชทานเลี้ยงอย่างเป็นทางการแล้ว เทศบาลนครลอนดอน ตลอดจนรัฐสภาอังกฤษ ก็จัดงานเลี้ยงถวายอย่างเป็นทางการด้วยเช่นกัน ในการเสด็จประพาสอังกฤษครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเข้ารับการรักษาพระทนและผ่าตัดพระเนตรข้างซ้าย นอกจากนั้นก็ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจนานาประการ อาทิเช่น เสด็จไปสังเกตการณ์การประชุมของรัฐสภาอังกฤษ เสด็จเยี่ยมโรงเรียนนายร้อย เหล่าทหารปืนใหญ่ และทหารช่าง เสด็จไปร่วมพิธีฉลองธงชัยเฉลิมพล เนื่องในงานเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้ายอร์ช ตลอดจนทรงพบปะกับนักการเมืองและนักเขียนคนสำคัญ เช่น H.G. Wells เป็นต้น ท่านผู้ชมที่สนใจจะศึกษารายละเอียดของการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ จะศึกษาได้จากหนังสือจดหมายเหตุ เสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปพุทธศักราช 2476 ถึง 2477 ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในหนังสืออนุสรณ์เนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพ พลตรีประชาสิริวรสาร